ในการตั้งค่าการใช้งานนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ กดปุ่มนี้เท่ากับปุ่มเข้าปุ่ม Home นะครับ มีบันทึกถ่ายภาพเล่นย้อนหลังแล้วก็ตั้งค่ามีอยู่ 4 เมนูนะครับ ด้านบนก็จะมีสถานะชาร์จไฟเข้า แล้วก็มีถัดมาเป็นรูปกุญแจนะครับ ตัวนี้จะใช้ล็อก นะครับ มันจะงับลงกรณีที่เราขับรถไปแล้วบันทึกแล้วกด สัญลักษณ์กุญแจเนี่ยเพื่อล็อกไม่ให้ไฟล์นั้นถูกลบนะครับผม ไอคอนถัดมาเป็นการตัดเสียงนะครับ เราจะให้บันทึกเสียงลงคลิป หรือไม่ต้องการ เสียงลงคลิปนะครับตัวนี้นะครับไอคอนถัดมานะครับ Memory Card ไม่ได้ใส่นะครับ ไม่ได้ใส่ Memory Card โอเคเล่นไม่ยากครับ หน้าจอสัมผัสนะครับ แตะปุ๊บนะครับ สลับนะครับกล้อง อันนี้ก็จะขึ้นเป็นแบบแบ่งซ้ายขวา นะครับ กดอีกทีนึงนะครับ ก็จะเป็น กล้องด้านหน้านะครับ กล้องด้านหน้า โอเค สลับอีกทีก็จะเป็นกล้องด้านหลัง เป็นกล้องด้านหลังก็คือตัวนี้นะครับ กล้องด้านหลังเนี่ย โอเค กล้องด้านหลังนะครับ โอเคครับ กดสลับอีกทีก็จะมีอยู่ 3 โหมดนะครับ ก็จะซ้อนทับอย่างนี้นะครับผม โอเคครับ กลับมาที่หน้า Home นะครับ ถ่ายรูปก็มีอยู่แค่นี้นะครับ การตั้งค่า การถ่ายรูปนะครับ โอเค ไม่มีหน่วยความจำนะครับ ถ้าเรากดจิ้มตรงนี้ขึ้นไหมอ๋อ โอเค ไม่ใช่ ต้องเข้าไปที่ตั้งค่า อันนี้การเล่น Playback ไม่มีไฟล์นะครับ ย้อนกลับ การจัดตั้งนะครับ ก็คือการตั้งค่าเกี่ยวกับตัวอุปกรณ์นะครับ อันนี้เป็นการตั้งค่าความละเอียด ของคลิปนะครับ ถ้าด้านบนนี้ก็จะเป็นความละเอียดของ กล้องนะครับ กล้องหน้า 1080p กล้องหลัง 720p ครับ แล้วก็ความละเอียดถ่ายภาพนะครับ สูงสุดก็คือ3ล้านนะครับ3เมกะพิกเซลนะครับผม อันนี้วนลูปนะครับ สูงสุด 5 นาทีนะครับ ใกล้ก็คือปิดนะครับ ถ้าปิดเนี่ยกล้องก็จะบันทึกจนเต็ม memory card นะครับผม โอเค การบันทึกนะครับ เราจะให้มันบันทึกหรือไม่บันทึกนะครับ ค่ามันปิดไว้นะครับผม อันนี้เป็นการชดเชยแสงนะครับ ปรับเร่งแสงนะครับของที่หน้ากล้องนะครับ สามารถ ลงทะเบียนรถได้นะครับ ใส่มันจะไม่รองรับภาษาไทยนะครับ รองรับภาษาอังกฤษกับตัวเลขนะครับผม หมดแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ